ยาวแบบยาวมาก ยาวถึงตูดอันเนี้ย <laughs> ยิ่งกว่ากลางหลัง คนถามเยอะที่สุด มันจะเนียนไปกับหัวแบบสุดๆ ผมไม่หลุดแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติด soundtiss กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปสอนใส่วิกนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีคนนะขอมาเยอะมากๆเวลาที่เราใส่วิกอะจะมาบอกพิกัดทั้งหมดที่เราได้ซื้อมานะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มาเปิดกรุแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่ใส่วิกแล้วไม่ติดกาวนะคะ คือจะไม่เหมือนแบบคนที่เขาติดกันแบบจริงจังที่ออกไปแล้วเต้นแล้วหัวไม่หลุดของเราคือเป็นการใส่วิกที่เอาไว้สำหรับเดินสวยๆเฉยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องแบบสะบัดหัวมากอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนแบบคร่าวๆ จะบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนใส่วิกเก่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่หัวเราอ่ะมันทุย หัวเรามันตรงบล็อกกับวิกส่วนใหญ่ที่เขาทำมา มันเลยทำให้เวลาใส่อ่ะมันพอดีหัวเรามากๆอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้วิกกับทุกคนหลักๆ มันก็จะมีอยู่ประมาณสองแบบไม่รู้นะ อันนี้คิดเอง <laughs> แต่ที่เจอมาคือมันมีวิกทอมือนะคะ กับวิกที่เรียกว่าเป็นวิกแบบว่า ก็คือพวกวิกเกาหลีต่างๆ ที่มันไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้างหน้ามันคืออะไรอ่า
ตะข่าย
ตาข่าย ใช่ <laughs> ข้างหน้ามันจะเป็นตาข่ายกับอันที่แบบไม่มีตาข่ายนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะใช้ทอมือเนี่ย เราจะใช้สำหรับที่แบบเป็นทรงที่ไม่ใช่หน้าม้า แต่ถ้าทรงไหนที่มันมีหน้าม้า เราก็ใช้วิกที่ไม่ใช่ทอมือได้นะคะ แล้ววิกทอมือก็จะราคาสูงกว่าวิกที่แบบเป็นทรงเกาหลีทั่วไป เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนว่าใส่วิกอะเราก็จะมีเน็ตแบบนี้ใช่ปะมันก็จะมีสองแบบ เป็นเหมือนถุงน่องอะทุกคน อันนี้เหมือนถุงน่องตะข่าย แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันเป็นแบบเหมือนที่เอาไว้ใส่หัวแบบเนี้ย ส่วนนี้เหมือนถุงน่องสุดๆ <laughs> เหมือนถุงน่องแบบสุดๆไปเลยอ่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเหมาะกับวิกทอมือ เพราะว่าเวลาที่เราสวมหัวไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้หนังศีรษะของเรามันเป็นสีเนื้อใช่ปะแล้วพอใส่วิกไปอ่ะ ตรงกลางมันก็จะเห็นว่ามันเป็นเนื้อของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเนียนนะคะ แต่ว่าโดยปกติอ่ะเราก็จะชอบใช้อันนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ปวดหัว ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ปวดหัวมากเวลาที่ต้องมัดผมหรือว่าใส่วิก เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใส่วิกของเราอ่ะก็อาจจะแบบไม่ได้ทนทานมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่วิกที่ไม่ใช่วิกทอมือก่อนนะคะ ก็จะใช้เป็นเน็ตแบบนี้นะ วิธีการนะคะก็คือสวมหัวลงไปแบบนี้ใช่ปะโดยปกติบางคนอ่ะจะมัดแล้วก็มัดมวยเป็นมวยอย่างนี้ใช่ปะแต่เราอ่ะไม่ชอบมัดมวย เพราะว่าพอมัดมวยปุ๊บอะข้างหลังมันจะโป่ง แล้วเวลาที่เราใส่วิกอ่ะมันก็จะโป่งข้างหลัง เราจะชอบทำแบบนี้ทุกคน
มึงดูดิใส่อันนี้แล้วมึงคิ้วดิ
อะไรปะจริงๆวิธีการใส่อันนี้ก็คือทำให้คุณแบบว่า <laughs> คิ้วยกเวอร์ อันนี้นะทุกคนพอเราใส่ไปอย่างนี้ใช่ปะเราจะพยายามทำให้ผมตรงเนี้ยมันแบบมันเรียบๆอะแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังมันก็จะไม่เป็นมวย เวลาที่เราใส่วิกอะมันก็จะง่าย แล้วก็ด้วยความที่ผมเราอะไม่ได้ยาวมาก มันก็เลยไม่ต้องติดกิ๊บก็ได้เนี่ยมันก็อยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะถ้าสมมติว่าเรามัดมวยอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นป่ะถ้าสมมติว่าเรามัดมวยอ่ะข้างหลังอ่ะมันจะโป่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมัดมวย ถ้าอยากให้ผมเรียบจริงๆอ่ะก็แนะนำว่าถักเปียนะคะ ถ้าใครที่ผมสั้นก็จะทำง่ายโคตรๆเลยนะคะ
ดีนะที่เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิง ไม่แต่งหน้าด้วยประเด็นอะ
ดีนะที่เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิง
มึงกลัวได้นะทัดดาวบุษยา
มึงกลัวได้จริง
อ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใช้วิกที่ไม่ใช่ทอมือก่อนนะคะอันนี้เป็นวิกของร้านที่เราอ่ะชอบมากๆชื่อแบรนด์ว่า Wig by Porsche นะคะก็คือเป็นวิกทาง ไอ จี เนาะร้านนี้เป็นร้านที่ขายวิกเกาหลีนะคะคุณภาพดีมากนะแล้วเราชอบมากเพราะว่าร้านนี้เป็นวิกที่ไม่ไก่กาอ่ะทุกคนดูนะมีหนังศีรษะให้แบบเนียนมากแล้วก็ไหมอ่ะก็คือไหมดีมากไม่ใช่ไหมเงาที่แบบใส่แล้วโป๊ะอะทุกคนเก็ตปะแล้วก็เวลาที่เราซื้อวิกมานะคะแนะนำว่าให้ซื้อหวีสำหรับวิกมาด้วยมันก็จะเป็นหวีที่ถ้าเป็นซี่เหล็กแบบนี้มันก็จะหวีแล้วก็จะหวีง่ายนะคะวิธีการใส่นะคะจะเริ่มใส่จากด้านหน้าก็ได้หรือว่าจะเริ่มใส่จากด้านหลังก็ได้แต่โดยปกติเราชอบใส่จากด้านหลังแบบนี้แล้วก็มาข้างหน้าแบบนี้นะคะแค่นี้เลยทุกคนซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นวิกเกาหลีที่เนียนมากนะเพราะว่าตัวแบบตัวหัวของวิกตัวเนี้ยคือมันไม่โป่งแล้วก็มันเป็นวิกที่แบบพอดีมากๆเดี๋ยวลองมัดครึ่งหัวให้ดูก็จะหนีไปอย่างนี้นะคะอ่ะนี่อันนี้เราก็จะทำคร่าวๆให้ดูก็จะประมาณนี้นะคะจริงๆวิกของร้านนี้มีอีกเยอะมากๆเดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูก็คือเราใช้แบบเกือบจะทุกรูปอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิกโทมิเอะวิกที่แต่งเป็นมินนี่เจโดอะไรเงี้ยก็คือใช้วิกของร้านนี้หมดเลยนะคะ อ่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันเนียนขึ้นก็คือการทัดหูลงไปแบบนี้นะคะถ้าวิกอันนั้นเป็นวิกที่ผมสีเข้มแบบเนี้ยเวลาที่เราทัดหูไปแล้วอ่ะมันจะเห็นผมจริงของเราแซมแบบนี้มันก็จะดูเนียนขึ้นไปอีกนะคะทุกคนเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปจะไปใส่วิกทอมือให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ ทุเรศอ่ะอันนี้ชื่อร้านว่า Unicorn Wig นะคะอันนี้เรามาตัดเองจริงๆแล้วมันเป็นผมยาวแบบยาวเลยทุกคนวิกเมื่อกี้ที่คุณเนยใส่ก็คือราคาแปดร้อยบาทร้านนี้ถือว่าแบบคุณภาพดีมากๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองวิกทอมือให้ดูนะคะซึ่งเดี๋ยววิกทอมือที่เราจะมาใส่ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นวิกที่เราอ่ะ pre-order มานะคะจาก AliExpress นะคะเดี๋ยวเราจะแปะร้านไว้ให้ทุกร้านที่เราได้สั่งมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา review ก่อนละกันเนาะร้านแรกนะคะจะเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นอันล่าสุดที่เราเพิ่งใส่ไปเลยก็จะเป็นวิกทอมือด้านหน้าก็จะเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะเนียนมากๆดูดิแล้วก็เราเอาวิกอันเนี้ยซื้อแบบผมตรงมาด้วยแล้วก็มาตัดในตอนที่แต่งหน้าเป็นนางรองในเรื่อง Business Proposal ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะคะยาวมากยาวแบบยาวมาก
กลางหลัง
ยาวถึงตูดอันเนี้ย <laughs> ยิ่งกว่ากลางหลังอันนี้นะคะเราซื้อมา หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะคะจากร้าน a hopefu store นะคะที่ AliExpress เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก่อนที่เราจะไปสอนใส่เนาะขอพูดถึงร้านก่อนร้านต่อไปจะเป็นร้านนี้ที่คนถามเยอะที่สุดก็คือวิกผมส้มอันนี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะจ๊ะมันจะเป็นวิกแบบนี้ทุกคนแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเราชอบมากเพราะว่าข้างหน้าเขาเหมือนแบบตัดแบบว่าลูกผมมาให้ด้วยอ่ะนี่เห็นปะซึ่งอันเนี้ยความง่ายของเวลาที่เราต้องใส่วิกผมฟูๆแบบนี้ก็คือมันฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านในอ่ะเราจะมัดลวกแค่ไหนก็ได้เพราะว่าพอใส่ปุ๊บมันก็จะฟูไปเลยนะคะเราก็จะมัดผมแล้วก็จะ ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ค่อยๆยัดผมของเราเข้าไป ถ้าจะติดแบบจริงจังเลยนะก็คือดึงลงมาใช่ปะแล้วก็ทาสเปรย์กาวตรงเนี้ยแล้วก็ไดร์ให้มันแห้งนะคะแล้วก็เอากรรไกรมาตัดมันจะเนียนไปกับหัวแบบสุดๆไปเลยแต่อันนั้นก็คือการใส่วิกแบบจริงจังวิธีการใส่นะคะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะใส่จากข้างหลังก็ได้หรือจะใส่จากด้านหน้าก็ได้แนะนำถ้ามือใหม่ใส่จากด้านหน้าก็ได้นะคะแปะไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็ดึงดึงข้างหลังด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่ากิฟด้านในเราก็ใช้กิฟตัวเนี้ยในการเสียบเข้าไปมันก็จะทำให้แบบวิกแบบแน่นขึ้นแล้วก็ไม่หลุดนะคะอันนี้คือแน่นมากนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าสะบัดสะบัดหัวได้ เออเห็นปะผมไม่หลุดแบบว่า เวียนหัวเหมือนกันนะเอาดีๆคือถ้าอยากให้แบบว่าใส่วิกโดยที่ไม่ต้องติดกาวแนะนำว่าให้ซื้อวิกที่มันมีตัวกิฟด้านในเนี่ยผมเวลาที่เราเสียบเข้าไปกับผมจริงๆของเราอ่ะมันจะทำให้วิกแน่นแล้วก็แบบไม่หลุดเนี่ยเห็นไหมนี่นะคะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยคือเนียนมากทุกคนดูดิเนี่ยเห็นป่ะทุกคนพอเราใส่ด้านในที่มันเป็นสีเนื้อเนี่ยมันก็จะดูเนียนไปกับหัวของเราจริงๆนะคะเดี๋ยวขอใส่ให้ดูอีกสักสองรุ่นละกันเป็นคนละร้านจากใน AliExpress นะคะคือเราไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะอันนี้ชื่อร้านว่า Aisom Official Store นะคะรุ่นนี้ด้วยรุ่นนี้เราก็ซื้อมาจากร้านนี้นะคะอันนี้เป็นวิกอีกรุ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเนียนมากๆนะฮะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าอยากให้วิกของเราเนี่ยมันแน่นมากขึ้นนะคะทุกคนจะเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะมีเหมือนสายเสื้อในทุกคนเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะมีช่องให้เสียบตรงนี้เพื่อปรับให้วิกของเราเนี่ยมันมีขนาดที่กรอบหัวเนี่ยมันเล็กลงนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้วิกเนี่ยใส่แล้วมันดูเนียนขึ้นก็คือถ้าเราไม่ซีเรียสนะคะก็คือเลือกโคนที่มันเป็นโคนดำนิดนึงเพราะว่ามันจะเหมือนมันงอกมาจากหนังหัวของเราจริงๆนะคะซึ่งเราก็จะเอากิฟเนี่ยเสียบเข้าไปก่อนเลยแล้วก็เสียบกิฟด้านหลังนะคะด้านท้ายทอยของเราอ่ะ อันนี้เป็นร้านด้วยกันทุกคนจะเห็นเลยว่าร้านเนี้ยคือไม่ได้มีดีแค่ผมหยิก คือผมทุกอันน่ะมันดีมากแล้วราคาคือแบบพันไม่ถึง สองพันอ่ะก็คือจริงๆแล้วประเทศไทยมีร้านวิกทอมือเยอะมากนะคะแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงโอเคเดี๋ยวเราจะลองสะบัดหัวให้ดูนะคะดูว่ามันแบบมันหลุดไหม เฮ้ยไม่หลุดนะโอเคถือว่าร้านนี้ก็คือให้แบบสิบคะแนนเต็มเลยราคาดีนะคะคุณภาพดีอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านอีกร้านนึงที่เราแนะนำมากๆร้านนี้เป็นร้านที่เพิ่งค้นพบแล้วก็เวลาที่เราสั่งวิกเคียเราสั่งแบบ สองสาม อันน่ะแล้วก็มันก็จะราคาสูงมากๆเพราะมันสั่งเยอะๆใช่ปะล่ะเราก็กลัวไงเพราะว่ามันก็ส่งมาจากต่างประเทศด้วยแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพดีมากแล้วก็ราคาดีมากๆนะคะก็จะเป็นวิกสีขาวอันนี้นะคะเราซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะคะอันนี้ชื่อร้านว่า เอ็ม เอส เอช โอ L Y Official Store น่าจะเป็น Missus Holy ไหมดีมากไหมสวยมากทุกคนดูสิ จะบอกว่าตาข่ายอ่ะมันก็จะมีหลายรูปแบบมากๆนะคะ คือเราจะรู้เลยว่าตาข่ายคุณภาพดีไม่ดีมันเป็นยังไงทุกคน เพราะว่าบางอันก็จะแข็งมาก ส่วนบางอันก็จะแบบนิ่มแล้วก็เนียนไปกับผิว คือถ้ามันยิ่งแข็งแล้วก็ตัวตาข่ายข้างหน้ามันหนาเนี่ยเวลาที่เราใส่อ่ะมันจะไม่ค่อยเนียนนะคะ แต่ถ้าตัวตาข่ายข้างหน้ามันมีความบาง แล้วก็มีความนุ่มเนี่ยมันจะแนบไปกับผิวของเราได้ดีมากๆ จนบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องทากาวมันก็เนียนไปกับผิวของเรานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือร้านนี้มีเหมือนกันนะคะก็จะมีเป็นตัวแบบกิฟตรงนี้นะคะสามจุดด้วยกันแล้วก็จะมีตัวปรับตรงนี้นะคะด้านข้างสองข้าง แล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นทรงที่พอดีกับหัวของเรามากอันเนี้ยคือเราอะไม่ได้ทากาวนะคะแต่ว่าเน้นติดกิฟเอาอันนี้คือเราแค่ติดกิฟนะคะยังเนียนขนาดทุกคนดูดิ เนียนมากอันนี้คือเนียนมากดูสิอันนี้เราซื้อมาราคาแบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะราคาดีมากๆนะกับคุณภาพใหม่แล้วก็ทรงที่สวยขนาดนี้นะคะ อ่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะใน AliExpress นะเป็นร้านที่เราอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวแปะรูปไปให้นะอันนี้เป็นร้านทอมือชื่อว่า Black Girl Wig นะคะร้านนี้เนี่ยเราใส่เป็นวิกแบบที่เป็นผมสีเทานะคะแล้วก็แล้วก็เป็นตัวเมเดียที่เราเคยแต่งไปเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะอันนั้นก็คือเป็นทอมือแบบสวยมากๆนะคะรุ่นนั้นเนี่ยเราซื้อมาในราคาประมาณแบบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองทุกคนราคาดีมากแล้วก็คือสีสวยมากๆเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราซื้อตั้งแต่แบบเริ่มเข้าวงการวิกแรกๆเลยนะคะก็ถือว่าแบบเนียนมากๆเป็นร้านหนึ่งที่แนะนำอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะคะเป็นร้านใน ไอ จี เหมือนกันร้านนี้จะชื่อว่า ซี อี โอ La Maison Hair นะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้อันนี้ก็คือจะเป็นรูปนี้นะคะที่เราเคยใส่ไปก็คือเนียนมากๆนะเป็นผมยาวแบบว่าสวยสวยเก๋สุดๆเอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากได้วิกที่แบบผมดำตรงยาวแนะนำสองร้านนะคะที่เป็นของประเทศไทยแล้วก็ราคาดีนะคะก็จะเป็นร้านแรกนะคะจะเป็น La Maison Hair นะคะส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Unicorn Wig สองร้านนี้ถือว่าคุณภาพดีมากๆลองไปซื้อกันมาได้นะจ๊ะส่วนใครที่มีงบขึ้นมาหน่อยแล้วก็อยากได้วิกที่ทรงหลากหลายแต่ว่ายังไม่อยากที่จะ pre จากต่างประเทศก็แนะนำนะคะร้านไทยูร้านวิกทองนะคะแล้วก็ร้านวิกสำหรับคนที่เป็นสายกาวแบบมีหน้ามาแบบน่ารักน่ารักเนียนเนียนอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำร้าน wigbyporcsheshop นะคะส่วนร้านทาง AliExpress เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิกที่เรามาใส่ทุกคนดูหมดแล้วนะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นคลิปที่น่าจะไขข้อข้องใจหลายๆคนเวลาที่เราใส่วิกแล้วก็จะถามกันนะคะว่าซื้อจากที่ไหนอะไรเงี้ยที่ส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ตอบอะเพราะว่าลืมคือต้องไปลืมว่าเราซื้อจากร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยจะพยายามแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเวลาที่เราแบบลงคลิปแต่งหน้าอะไรไปแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้จริงๆก็ไม่ได้ professional มากในการใส่วิกนะแต่ว่าถ้าใครที่ดูแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ